วันนี้มาค่ำเหลือ2ตัว ตัวอื่นกินแล้วก็ไป แอปเปิ้ลยังเหลือเยอะอยู่เลย กินแบบสบายเลยวันนี้ เพราะว่า ตัวอื่นมาแล้วก็ไปกินไม่เยอะไงแล้วก็ไป ก็เลยแอปเปิ้ลยังเหลือเยอะแอปเปิ้ลสาลี่ให้ทั้งสองอย่างเลยวันนี้ เมื่อวานเห็นเยอะไงเมื่อวานเห็นมาเยอะ วันนี้เราก็เลยให้ไปเยอะแต่เขามาค่ำไง วันนี้เนี่ยเห็นไหมจะไปอีกแล้ว เขามาค่ำวันนี้ มันก็เลยไม่หมดหรอกวันนี้ อาจจะเป็นตอนเช้านั่นแหละหมดก็หมดตอนเช้านั่นแหละ เนี่ย อ้วนปุ๊กเชียวดูสิอ้วนความอ้วน ไม่หมด เพราะว่ามันมาค่ำไป เนี่ย บรรยากาศ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มฤดูใบไม้ ร่วงพรุ่งนี้ วันแรกเนาะ เนี่ยเหลือตัวเดียวแล้ว เดี๋ยวตัวนู้นก็ไปเหมือนกันค่อยดู เพราะว่าเห็นเพื่อนไปเดี๋ยวก็ไป นะ กินเพลินเลย มันเยอะไง เราให้ตั้งสองกระแป๋งวันนี้ เก็บออกมาให้นะสองกระแป๋งนะที่ลาดไปอ่ะ ที่ให้เยอะเพราะว่า มาเยอะเมื่อวานน่ะ แล้วไม่พอกิน วันนี้เราก็เลยเทให้เลยสองกระแป๋ง แต่เขามา รอบเดียวไง มาแค่รอบเย็นเนี่ยมันก็เลย ยังเหลือเยอะ ปกติเขาจะ มาหลายรอบอย่างเงี้ยแล้วก็มาเยอะวันนี้มา5 ตัว5 ตัวแล้วก็กินแล้วก็ไป กินแล้วก็ไปอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเริ่มค่ำแล้วล่ะเริ่มที่จะมืดแล้วเนี่ย อากาศใบไม้ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วนะเห็นไหม แอปเปิลหน้าบ้านน่ะ ก็เริ่มที่จะเหลืองเริ่มที่จะเหลืองแล้ว ในสวนแอปเปิลก็เริ่มที่จะเหลืองแล้วเหมือนกัน นะยังเหลือเยอะอยู่เลยอยู่ตามพื้นน่ะ เนี่ยไอ้ต้นในเมเปิล ตรงหน้าบ้านเห็นไหมเริ่มที่จะร่วงแล้วเห็นไหม นะ เริ่มที่จะร่วงแล้ว จะเข้าหน้าพรุ่งนี้จะเข้าหน้าฤดูไอ้ใบไม้ร่วง แบบเป็นทางการน่ะพรุ่งนี้ ใบไม้ก็เลยเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว กินแบบสบายใจเลยไม่ต้องไอ้นี่เลยอ่ะ ไม่ต้องรีบร้อน กินไป อยู่คนเดียวอยู่ตัวเดียว กินแบบไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาแย่ง ประมาณนี้เลย เลือกกินได้สบายเลย ช่วงนี้มันก็ประมาณว่ามัน หากินที่อื่นก็ได้ประมาณนี้ แต่ที่อื่นมัน กลับใหม่เลย ที่อื่นมันจะมีแค่ ไม่เยอะไงแต่ที่นี่อ่ะมันเยอะ นะ มันมีเยอะที่นี่อ่ะ ต้นแอปเปิลมันเยอะ กินตรงไหนก็ได้อะไรประมาณนี้ นะข้างหน้าก็มีแต่ต้นแอปเปิลทั้งนั้น ข้างๆตามสวนตามอะไรเนี่ยข้างนอกสวน ก็มีแต่ต้นแอปเปิลต้นสาลี่เนี่ยตัวหนึ่งมาแล้ว แสดงว่าไปเรียกกันมาเนี่ยเห็นไหม ตัวที่เดินไปเมื่อกี้เดินกลับมาอีกแล้วเห็นไหม นะ เขาก็เดินไปเดินมาอยู่นี่เลย กลับมากินต่อสงสัยมาเรียกกันมากินต่อ นะ ครอบครัวเดียวกันเขามาพร้อมกันเนี่ย ยังไล่กันเลยนะดูดิ นะเยอะแยะยังไล่กันเลยไม่เข้าใจ นะ ของกินนะเยอะแยะนะ ยังห่วง แล้วมาด้วยกันด้วยนะ เป็นตัวเมียหมดเลยนะเนี่ย ตัวผู้ก็จะมี เห็นเป็นบางครั้งบางคราว ตัวผู้อ่ะ นานๆถึงจะเห็นแต่ทุกปีจะไม่ค่อยเห็น ปีนี้จะเดินเพ่นพ่านเยอะมาก ทุกปีก็เห็นผ่านๆไง ยิ่งกลางวันจะไม่ค่อยเห็นเขาจะเห็น ถ้าเอาแอปเปิลให้กินอย่างนี้ก็จะมาตอนมืดๆแต่ปีนี้ เพ่นพ่านเลย กลางวันก็ไม่สนเอาแอปเปิลไว้ตรงไหนก็ไม่สน กิน มาลื้อมากิน ปีเนี้ย ทุกปีต้องมาตอนมืดๆเทไว้อย่างนี้ต้องมืดนั่นนะถึงมา ปีนี้นี่กินสบายเลย ไม่มืดก็ไม่เป็นไร เดินเพ่นพ่านบางตัวก็นอนอยู่แถวเนี้ย หน้าบ้านเนี่ย ประมาณนี้เลย ตัวนี้ เริ่มจะเดินหนีแล้ว ก็ประมาณนั้นแหละเขากินนี่แล้วเขาไปหากินหญ้าแล้วก็ไปหากิน ใบไม้ต้นไม้อย่างเงี้ยใบไม้ แล้วก็กลับมากินใหม่ เดินเล่นไป มองไป เนี่ย มันเยอะไง มันเยอะมันก็ คงจะเบื่อเหมือนกันนะเนาะ กินไปก็คงจะเบื่อ เพราะว่ามันเยอะไง เอาให้เยอะด้วยวันนี้เพราะว่าที่ให้เยอะก็เหมือนที่ว่านั่นแหละ มันไอ้นี่มัน เมื่อวานมาเยอะ เราได้ออกไปเทให้อีกรอบหนึ่งเมื่อวานน่ะน่าจะ3กระแป๋งนั่นนะ ตื่นเช้ามายังหมดเลย วันนี้ก็เลยให้ไป2กระแป๋งแต่เขามารอบเดียววันนี้ นี่ เริ่มจะไปเข้าที่นอนแล้วนั่น เดินไปตรงนู้น มีตัวอื่นมาป่ะ ถึงยืนมองเห็นไหม น่าจะมีตัวอื่นมา ดูเขาเดิน slow motion ดูเขาเดิน นั่น แต่เวลาถ้าเขาวิ่งนะ วิ่งชนิดแบบไอ้นี่เลยนะ เขาเดิน